จากความรู้เกี่ยวกับอนุพันธ์ของฟังก์ชันเพิ่มนะคะและฟังก์ชันลดในทฤษฎีบทที่ 1 ที่ครูได้พูดถึงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะสามารถนำไปใช้ในการพิจารณาค่าต่ำสุดและค่าสูงสุดของฟังก์ชันได้นะคะแต่ก่อนที่จะพิจารณาค่าต่ำสุดและค่าสูงสุดของฟังก์ชันนักเรียนรู้จักหรือยังคะว่าค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ และค่าสูงสุดสัมพัทธ์คืออะไรนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปรู้จักค่าต่ำสุดสัมพัทธ์กับค่าสูงสุดสัมพัทธ์เสียก่อนนะคะดังบทนิยามต่อไปนี้นะคะ ค่าสูงสุดสัมพัทธ์และค่าต่ำสุดสัมพัทธ์นะคะบทนิยามบอกว่าฟังก์ชัน f มีค่าสูงสุดสัมพัทธ์ที่ x เท่ากับ c ถ้ามีช่วง ab ซึ่งอยู่ในโดเมนของ f ซึ่ง c เป็นสมาชิกของ ab และ fc มากกว่าหรือเท่ากับ fx สำหรับทุก x ในช่วง ab เราจะเรียก fc ว่าค่าสูงสุดสัมพัทธ์นะคะหรือ relative maximum ของฟังก์ชัน f และเรียกจุด c fc ว่าจุดสูงสุดสัมพัทธ์นะคะ และฟังก์ชัน f จะมีค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ที่จุด x เท่ากับ c ก็ต่อเมื่อมีช่วงอยู่ช่วงหนึ่งนะคะที่อยู่ในโดเมน f ซึ่ง c เนี่ยเป็นสมาชิกของช่วง ab นั้นนะคะและ fc จะต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ fx สำหรับทุก x ที่อยู่บนช่วง ab เราจะเรียก fc ว่าค่าต่ำสุดสัมพัทธ์หรือ relative minimum ของฟังก์ชัน f นะคะและเรียกพิกัดจุด C FC ว่าจุดต่ำสุดสัมพัทธ์นั่นเองนะคะ ถ้าแปลเป็นภาษาง่ายๆก็คือจุดไหนที่ทำให้ค่า y สูงสุดณช่วงเวลา 11 แค่เป็นช่วงเวลาสั้นๆเราจะเรียกมันว่า ค่าสูงสุดสัมพัทธ์และจุดสูงสุดสัมพัทธ์นะคะและจุดไหนนะคะที่ทำให้ค่า y เนี่ยมีค่าต่ำสุดในช่วงช่วงหนึ่งเราก็จะเรียกจุดนั้นว่าจุดต่ำสุดสัมพัทธ์และเรียกค่า y นั้นว่าค่าต่ำสุดสัมพัทธ์นั่นเองนะคะ เราลองมาพิจารณากราฟของฟังก์ชันต่อไปนี้นะคะนักเรียน จากกราฟเนี่ยจุด A C และ E นะคะ จุด A C และ E เป็นจุดสูงสุดสัมพัทธ์นะคะเพราะว่าจุด A เนี่ยเป็นจุดที่สูงที่สุดในช่วงช่วงหนึ่ง C ก็เช่นเดียวกันค่ะสูงที่สุดในช่วงช่วงหนึ่งและ E ก็เช่นเดียวกันส่วนจุด B กับจุด D นะคะเป็นจุดต่ำสุดสัมพัทธ์นะคะ ซึ่งกล่าวคือนะคะเราลองมาพิจารณาที่จุด A ก่อน ที่จุด A ฟังก์ชันเนี่ยมีค่าสูงสุดสัมพัทธ์เนี่ยเท่ากับ f(x) 1นะคะเนื่องจากที่จุด A ค่า x ของเรามีค่าเท่ากับ x 1เพราะฉะนั้นค่า y ก็จะเป็น f x 1นะคะ จุดนี้เป็นจุดสูงสุดสัมพัทธ์เนื่องจากมีช่วง AB นะคะ เพราะเราพิจารณาแค่ช่วงใดช่วงหนึ่งนั่นก็คือช่วง AB ซึ่ง x 1เนี่ยอยู่บนช่วง AB นะคะ และ f(x) 1ซึ่งก็คือจุดนี้นะคะ มากกว่า f(x) นะคะสำหรับทุก x ที่อยู่ในช่วง AB นี้นะคะ เพราะฉะนั้นจุด A เป็นจุดสูงสุดสัมพัทธ์นะคะ ต่อไปเรามาดูจุด C ค่ะ ที่จุด C ฟังก์ชันมีค่าสูงสุดสัมพัทธ์เป็นอะไรคะ ที่จุดนี้ค่า x คือ x 3เพราะฉะนั้นค่าสูงสุดสัมพัทธ์ก็คือค่า f x 3นั่นเอง เนื่องจากนะคะในช่วง e ถึง f เนี่ย ในช่วงเปิด e ถึง f เนี่ย x 3อยู่ในช่วง e และ f นะคะ ช่วงเปิด e ถึง f และ f x 3มากกว่าหรือเท่ากับ f(x) ในช่วง e ถึง f นั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาพิจารณาที่จุด E เช่นเดียวกันนะคะ ฟังก์ชันมีค่าสูงสุดสัมพัทธ์เท่ากับ f(x) 5นะคะ เพราะที่จุดนี้ค่า x มีค่าเป็น x 5นะคะ ค่าสูงสุดสัมพัทธ์ก็เลยเป็น f(x) 5นะคะ เนื่องจากว่ามีช่วง i ช่วงเปิด i จนถึง k ซึ่ง x 5อยู่ในช่วงนี้นะคะ และ f(x) 5มากกว่าหรือเท่ากับ f(x) สำหรับทุก x ที่อยู่ในช่วงนี้ นั่นก็คือช่วงเปิด i ถึง k นั่นเองค่ะ ต่อไปเราไปพิจารณาที่จุด B กันบ้างนะคะ จุด B ก็คือจุดตรงนี้ ที่จุด B นะคะ ฟังก์ชันมีค่าไม่ใช่สูงสุดแล้วนะคะ แต่เป็นค่าต่ำสุดสัมพัทธ์นะคะ ซึ่งค่าต่ำสุดสัมพัทธ์มีค่าเท่าไหร่ นักเรียนพิจารณา x ก่อน ที่จุดนี้ x ของเรามีค่าเท่ากับ x 2เพราะฉะนั้นค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ก็คือค่า f x 2นั่นเองนะคะ เนื่องจากว่าเรามีช่วงเปิด C ถึง D ซึ่ง x 2อยู่ในช่วงนี้นะคะ และ f x 2เนี่ยน้อยกว่าหรือเท่ากับ f(x) สำหรับทุก x ที่อยู่ในช่วงเปิด C ถึง D เลยนะคะ อีกจุดหนึ่งค่ะ จุดสุดท้ายที่เราจะไปพิจารณาก็คือจุด D ค่ะนักเรียน ที่จุด D นะคะ ค่า x มีค่าเท่ากับ x 4นะคะ จุดนี้มีค่าต่ำสุดเช่นเดียวกันนะคะ แต่จุดนี้นะคะ ค่าต่ำสุดคือค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ซึ่งมีค่าเท่ากับ f x 4นั่นเอง เนื่องจากในช่วงเปิด G จนถึง H นะคะ นักเรียนดูที่ครูชี้เมาส์ตามไปด้วยนะคะ ในช่วงเปิด G ถึง H เนี่ย x 4อยู่ในช่วงนี้ และ f x 4น้อยกว่าหรือเท่ากับ f(x) สำหรับทุก x ที่อยู่ในช่วงเปิด G ถึง H นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้จักค่าสูงสุดสัมพัทธ์และค่าต่ำสุดสัมพัทธ์กันแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะกำหนดกราฟนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้พิจารณาค่าของ f(x) f prime x นะคะ และจุดสูงสุดหรือจุดต่ำสุดนะคะ เราลองไปพิจารณากันดู